รอรับได้เลย ฝนตกหนักถึงหนักมากยาวๆ พายุยางิพุ่งเป้า สวัสดีค่ะ วันพุธที่ 4 กันยายน 2567 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ อิทธิพลหลักที่ส่งผลกระทบทำให้ในช่วงนี้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มขึ้น นั่นคือร่องมรสุม และลมมรสุมที่มีกำลังแรงนอกจากนี้ยังมีปัจจัยเสริมสำคัญ นั่นคืออิทธิพลของพายุยางิ ที่วันนี้ได้ทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุโซนร้อนกำลังแรง ส่งผลเหนี่ยวนำทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แนวโน้มฝนในหลายพื้นที่ยังคงเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในทุกภาค ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม รวมถึงคลื่นลมแรงเราจะไปติดตามดูกันว่าพื้นที่ใด จังหวัดใดที่ต้องเตรียมตัวรับมือกันบ้าง แนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง 7 วันข้างหน้า จะเป็นไปในทิศทางใด ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดจะเห็นได้ว่าพายุโซนร้อนกำลังแรงยางิที่กำลังหมุนควงอยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 18.7 องศาเหนือ ลองจิจูด 118.1 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆ โดยมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นต่อไปคาดว่าในช่วงวันที่ 6-8 กันยายน จะเคลื่อนตัวผ่านเกาะไหหลำ ประเทศจีน และขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีฝนตกหนักบางแห่ง ในช่วงวันที่ 7-8 กันยายน 2567 ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ในขณะที่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 6 กันยายน 2567 อิทธิพลปัจจัยหลักคือร่องมรสุมที่มีกำลังปานกลางได้เลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย จึงส่งผลทำให้ในช่วงดังกล่าว บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่งโดยจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งมาดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมา มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนรวมถึงด้านทิศตะวันออกของภาคเป็นส่วนใหญ่ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อม เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงบ่ายกลุ่มฝนจะแผ่กระจายตัวเพิ่มมากขึ้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อม ส่วนในช่วงเย็นกลุ่มฝนจะแผ่กระจายตัวเพิ่มขึ้นอีก เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยบริเวณตอนกลางของประเทศรวมถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อม ในขณะที่ช่วงค่ำจนถึงช่วงดึกกลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนรวมถึงด้านทิศตะวันออกของภาคเป็นส่วนใหญ่ โดยมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่ง ซึ่งบางพื้นที่จะมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึก ซึ่งมีลักษณะของฝนที่ตกแช่ตกนาน อาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก พื้นที่เสี่ยงภัยให้ติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังและเตรียมตัวรับมืออย่างต่อเนื่อง ซึ่งจากสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากในบริเวณตอนล่างของภาค อันได้แก่จังหวัดสุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ซึ่งมีกำลังแรงขึ้นโดยมีกำลังค่อนข้างแรง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน และอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 5 กันยายน อิทธิพลของร่องมรสุมกำลังปานกลางที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรง จากการดึงดูดของพายุโซนร้อนกำลังแรงยางิ จึงยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่ง โดยพื้นที่เสี่ยงภัยได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ตาก ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง หลังจากนั้นในวันที่ 6 กันยายนตามโมเดลจะเห็นได้ว่าพายุโซนร้อนกำลังแรงยางิ มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุไต้ฝุ่น มีทิศทางการเคลื่อนตัวเข้าหาเกาะไหหลำ และจะเคลื่อนตัวต่ำลงมาเล็กน้อย จะเห็นได้จากโมเดลว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณอ่าวตังเกียในช่วงเช้าของวันที่ 7 กันยายน หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนาม เมื่อเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งจะค่อยๆอ่อนกำลังลง และเคลื่อนตัวเข้าสู่สปป.ลาวในช่วงเช้าของวันที่ 8 กันยายน ส่งผลทำให้บริเวณประเทศเวียดนาม สปป.ลาว รวมถึงบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของไทย จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ นอกจากนี้อิทธิพลของร่องมรสุมที่เคลื่อนตัวพาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศ ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรงตลอดช่วง ก็ยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่ง โดยพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในช่วงวันที่ 6-7 กันยายน 2567 ได้แก่บริเวณภาคเหนือที่จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงวันที่ 8 ถึง 9 กันยายน 2567 ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคตะวันออก และอ่าวไทย จะเริ่มมีกำลังอ่อนลง เนื่องจากในช่วงดังกล่าวพายุยางิที่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งได้อ่อนกำลังลง แรงดึงดูดเหนี่ยวนำที่ทำต่อลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จึงอ่อนลงตามไปด้วย ประกอบกับร่องมรสุมจะเคลื่อนตัวขึ้นไปพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเราเริ่มมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนพายุโซนร้อนกำลังแรงยางิที่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน จะส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคตะวันออก มีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ แอดมินและทีมงานจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ราบลุ่ม พื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ หลายสาเหตุปัจจัยยังคงส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศตลอดทั้ง 7 วันข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง ทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ ลักษณะดังกล่าวอาจเข้าซ้ำเติมสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ในหลายอำเภอหลายจังหวัด แอดมินและทีมงานขอส่งกำลังใจและความห่วงใยไปยังพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยทุกๆท่านนะคะ หวังว่าระดับน้ำจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยไว ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับการเยียวยาโดยเร็ว เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสาร ให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ